ค่ะพูดถึงเรื่องของยาเสพติดนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็มีสิ่งหนึ่งค่ะ ที่เป็นยาเสพติดนั่นก็คือเรื่องของกัญชานั่นเองนะคะ
อืมครับ
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมีการปรับให้อยู่ในรูปแบบของการแพทย์มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เราจึงมีการพบเห็นกันว่าจะมีร้านค้าที่นำกัญชามาประกอบอาหารนะคะ หรือว่าใส่ในพวกน้ำดื่มน้ำชาต่างๆค่ะแต่ว่าต้องได้รับอนุญาตอย่างถูกกฎหมายนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ทางสาธารณสุขชลบุรีค่ะ จึงร่วมกับฝ่ายปกครองนะคะ ลงพื้นที่ในการตรวจสอบความถูกต้องแหล่งที่มาของกัญชาแล้วก็กัญชงค่ะซึ่งการตรวจสอบในครั้งนี้นะคะ
โอ้
ไปตรวจสอบกันที่ร้านรื่นเริงกันนะคะ ซึ่งในร้านนี้ค่ะ เมื่อการไปตรวจสอบเนี่ยก็เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคนะคะ ว่าร้านนี้เปิดได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะ ที่ร้านรื่นเริงการภายในซอยชัยพฤกษ์อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะ ทางเภสัชกรหญิงรัติกรประเสริฐชัยเจริญเภสัชกรเชี่ยวชาญ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชลบุรี ลงพื้นที่ตรวจสอบความถูกต้องค่ะ ซึ่งที่ร้านนี้เป็นร้านจำหน่ายเครื่องดื่มผสมกัญชาแล้วก็กัญชงนะคะ ที่สามารถนำมาปรุงเมนูอาหารจำหน่ายได้ ในส่วนที่เหลือก็คือช่อดอกแล้วก็ยอดที่ยังเป็นยาเสพติดอยู่ ซึ่งจากการตรวจสอบที่มาของใบกัญชาที่มาทำเป็นเครื่องดื่มนั้นค่ะจำหน่ายให้กับประชาชนเนี่ยก็ไปตรวจสอบนะคะว่าได้มาจากแหล่งไหน ทั้งนี้จากการตรวจสอบก็พบว่ามีการซื้อมาจากวิสาหกิจชุมชนไทยเฮิร์บพลัสที่มีใบอนุญาตการปลูกที่ถูกต้องค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากกัญชาจะต้องได้รับการอนุญาตจากอย.ก่อนนะคะ โดยเจ้าของผู้ผลิตสินค้าจะต้องขอยื่นขออนุญาตจากอย.อย่างถูกต้อง ส่วนผู้ที่จะนำมาจำหน่ายจะต้องตรวจสอบใบอนุญาตค่ะ ว่าถูกต้องหรือไม่จะนำมาจำหน่ายให้กับประชาชนเนี่ยต้องตรวจก่อนนะคะ แต่ถ้าหากจะนำใบกัญชามาปรุงอาหารเพื่อจำหน่ายนั้น โดยไม่ต้องขออนุญาต แต่ว่าจะต้องซื้อใบกัญชาค่ะ ซื้อมาจากแหล่งที่มีใบอนุญาตถูกต้องทั้งนี้นะคะในส่วนของผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มจากกัญชาแล้วก็กัญชง ยังไม่ได้รับอนุญาตจากอย.ให้มีการนำมาเป็นส่วนผสมนะคะ ปัจจุบันเนี่ยแหล่งที่ได้รับอนุญาตให้การปลูกกัญชาแล้วก็กัญชงในประเทศไทยเนี่ย 46 จังหวัดด้วยกันค่ะ ครอบคลุมกับประชาชนก็ประมาณ 2,500 ครัวเรือน แล้วก็ในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอีก 251 แห่ง ซึ่งมีการปลูกกัญชาไปแล้วกว่า 15,000 ต้นค่ะ เดี๋ยวเราฟังเสียงสัมภาษณ์นะคะของเภสัชกรหญิงรัติกรประเสริฐชัยเจริญค่ะ
คนก็จะทราบข่าวว่ามันมีการปลดล็อกในเรื่องของตัวใบตัว ก้าน ตอนนี้มันมีแค่ในส่วนของช่อดอกกับยอดที่มันเป็นยาเสพติดอยู่ แต่ผลิตภัณฑ์อื่นตอนนี้ส่วนอื่นของกัญชามันตุนปลดล็อกว่าไม่เป็นยาเสพติด แต่คราวนี้สามารถจะนำมาปรุงอาหารจำหน่ายได้ แต่คราวนี้ มันจะต้องมาจาก สถานที่ที่เขาขออนุญาตปลูกถูกต้อง เราก็เลยต้องตามลงมาดูว่าตรงนี้ที่นำใบกัญชามาทำเป็นเครื่องดื่มจำหน่ายให้กับประชาชนทั่วไปตรงนี้ได้มาจากแหล่งไหนนะคะ ซึ่งก็มาดูแล้วก็พบว่าเขาซื้อมาจากทางวิสาหกิจชุมชนที่มีใบอนุญาตปลูกถูกต้องนะคะ